J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง เรขาคณิตแสนสนุกค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันค่ะ ไปดูสิคะว่ารูปทรงเรขาคณิตมีหน้าตาเป็นแบบไหน และมีลักษณะเป็นยังไงค่ะค่ะ อันนี้คือรูปวงกลมนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหม แล้วเด็กๆเคยเห็นรูปอะไรที่เป็นทรงกลมมั่งคะ เช่นโลกของเรานะคะ ก็เป็นทรงกลมค่ะ เอ๊ะ มีอะไรอีกคะ ลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าเป็นทรงอะไร เป็นทรงกลมนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกนะคะ เด็กๆเคยเห็นอะไรอีกคะ ส้มก็เป็นทรงกลมนะคะ เด็กๆเคยเห็นส้มไหมคะ ค่ะ รูปทรงกลมนะคะ มีอยู่มากมายเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้ใช่ไหมคะ รูปทรงกลมมีหน้าตาเป็นแบบไหนคะ ต่อไปไปดูกันค่ะเด็กๆ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ รูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปทรงสามเหลี่ยมมีอะไรบ้างคะ เช่น สัญญาณทางจราจรนะคะ อะไรอีกคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหม อะไรเอ่ย สามเหลี่ยม ขนมเค้กนะคะ เอ๊ะ จากขนมเค้กแล้วจะมีอะไรอีกนะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่เด็กๆเคยเห็น แตงโมนะคะ แตงโมหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมได้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ รูปทรงสามเหลี่ยมก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ให้เด็กๆไปสังเกตดูสิคะ ว่ารูปทรงสามเหลี่ยมมีอะไรอีกบ้าง ต่อไปค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ไปดูกันค่ะ อะไรที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมบ้าง กระเป๋านะคะ กระเป๋าก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ มีอะไรอีกคะที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวัน ทีวี ทีวีเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมไหมคะ เด็กๆเคยสังเกตไหม ลองไปสังเกตดูนะคะ ต่อไปอะไรนะคะ กล่องของขวัญ ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ ในชีวิตประจำวันเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีอะไรอีกบ้าง ให้เด็กๆไปสังเกตดูนะคะค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ Circle แปลว่า วงกลมนะคะ อีกรอบนึงค่ะเด็กๆ Circle แปลว่า วงกลมนะคะค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ Triangle แปลว่า รูปสามเหลี่ยมนะคะ อีกรอบนึงค่ะเด็กๆ อ่านดังๆเลยนะคะ Triangle แปลว่า รูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ออกเสียงพร้อมกันก็ได้นะคะ Square แปลว่า รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ Square แปลว่า รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปทำการบ้านท้ายคลิปกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มทำใบงานกันนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปสามเหลี่ยมและก็สี่เหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมให้เด็กๆระบายด้วยสีแดงนะคะ ส่วนรูปวงกลมและวงรีให้เด็กๆระบายด้วยสีฟ้านะคะ ไปเริ่มระบายกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมอันไหนคะ รูปสามเหลี่ยมคะเด็กๆ รูปนี้ใช่ไหม ก็ให้เด็กๆระบายสีแดงนะคะ ค่ะ ระบายไปเรื่อยๆค่ะ ส่วน วงกลมหรือวงรีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีฟ้านะคะ ระบายแบบนี้นะคะ ค่ะเด็กๆใบงานของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายเหมือนคุณครูรุ้งไหมคะ ระบายตามจินตนาการไม่ได้นะคะ ต้องระบายตามคำสั่งนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมและก็รูปสี่เหลี่ยมระบายเป็นสีแดงนะคะ ส่วนวงกลมกับวงรีเป็นสีฟ้านะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งมีเรื่องจะฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้สวมแมสให้เรียบร้อย แล้วให้เด็กๆล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And